อ่าสวัสดีครับน้องชายน่ารัก เป็นไงบ้างวันนี้
ครับก็พี่ก็ใหญ่เกินครับ
เต็มที่เต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
เขาเขาใหญ่มากไหมใหญ่มากไหมมันมันทำให้เราชกยากไหม
ครับ
ออกอาวุธอะไรมันมันไม่ค่อยถนัดใช่ไหมครับ
ครับผม
เออพอพอเบียดปะทะไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็ต้านไม่ไหวครับ
คือเตะเขาเนี่ยเขาเขาไม่สะเทือนเลยใช่ไหม
ครับผม
เออ จริง ๆ เวทนี้เนี่ยมันมันเป็นเวทของเราเลยไหมฮะร้อยยี่หกเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ผู้ชกเขาใหญ่ไปเนาะ
ครับผม
เออ
ฟันศอกเขาก็เหนียวนะ
ครับ
อืมรู้สึกเลยรู้สึกได้เลยไหมว่าทำอะไรเขาไม่ไม่สะเทือนอะไรเลย
ครับผม
ใช่ไหม
ซ้ายก็เตะเข้าหลายเม็ดครับแต่ก็
เออก็ทำได้ แต่เขาไม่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 มีอาการอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ
เออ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 
ทำจนท้อเลยนะ
เออทำมันท้อ
น่ารักพิกัดเท่าไหร่ครับ ถ้าว่าใช้ไฟต่อไป
ก็เท่านี้แหละครับ
ยี่หกนะ
ครับ
อืม
คุยอะไรกับแฟนทางบ้านหน่อย
เออ
ครับก็ขอโทษด้วยครับไฟต์นี้ก็
เออเหมือนเหมือนเหมือนมียก
พลาด
ยกขึ้นยกห้าเนี่ยเหมือนมีอัดฉีดให้เราล้านหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับครับ
เออ แต่ว่ามันเรี่ยวแรงมันก็ไม่เหลือแล้วเนาะ
ครับผม
อืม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 
ก็ขอโทษทางบ้านนะครับ
อ่าวันนี้ขอบอ่าอยากจะพูดอะไรกับใครบ้างไหม
ครับก็ขอโทษ เสี่ยเนาเสี่ยโบ๊ท
ครับ
สจโต้งครับ
อืม
แล้วก็ เอ่อหัวหน้าค่าย
การมวย
อ.พิมลศรีครับก็
อืมอืม
ขอโทษด้วยครับไฟต์นี้ก็
อ่าไม่เป็นไรเนาะเต็มที่แล้วกลับไปทำฟอร์มใหม่
ทำ ครับ ครับผม
แล้วค่อยว่ากันใหม่ไฟต์หน้าเนาะ
ครับผมครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ยืนหน่อยขอพี่มนต์ยืนหน่อย
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวคุยพี่มนต์ก่อนดีกว่าคุยกับนักมวยอ่ะพี่มนต์
พี่มนต์เป็นเป็นไงบ้างครับ ครับก็
เกมวันนี้
น้องมันตั้งใจอยู่แล้วไฟต์นี้ตั้งใจแต่เราชนะเขาเนี่ยอาวุธเราไม่ได้ชนะนะเราชนะความใหญ่
อ่ะฮะ ของใหญ่
ครับเราใหญ่เพราะใหญ่เราเบียดไปเบียดไปเนี่ยเขาทีเราเขาสองเราทีเขากระเด็นเราตีนฝ่าเราเขากระเด็นครับผม
อ่าฮะแต่ว่าเวทนี้โอเคอยู่ไหมพี่พี่มนต์
ต้องถามเขาโอเคครับต้องถามน้อง น่าจะโอเคเพราะ
ร้อย ร้อยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้
เพราะตอนเนี้ย ผมลงมาคุมเองเช้าวิ่งเย็นวิ่ง แล้วก็มันเลยเนื้อตัวมันเลยรัดถ้าเขาซ้อมกันเอง ผมบอกแล้ว วันเนี้ยชนะจะคิดถึงผม เพราะว่าผมเที่ยวอ้าวผมเที่ยวเช้าเที่ยวเย็นโอ้ยไม่ไหวนะมันไม่ไหว แต่พอชนะไม่เหนื่อยแล้วต้องคิดถึงผมจริงป่ะเออต้องคิดถึงผม
ว่าทำสำเร็จได้เชฟเส้นที่ไหนเส้นที่สองเหรอเส้นที่สองเป็นไงบ้างน้องวันนี้เส้นที่สอง
ก็ดีใจครับ สมหวังครับ ตั้งใจ
สมหวังเลยนะ
ครับ
รอบนี้น่าจะเฟี้ยวฟ้าวขึ้นกว่าเดิมนะ
ครับครับ
ร่างกงร่างกายอ่ะเป็นไงบ้างได้เก็บชัยชนะไปอีกไฟต์หนึงนี่
ใช่ครับ
มีเงินอัดฉีดเท่าไหร่กี่หมื่นกี่
สองหมื่นครับสจเล่ขอบขอบคุณส
แล้วก็แล้วก็ได้
อ่าขอบคุณสจเล่หน่อย แล้วก็น้าชานอ่า
ราชาญสจเล่ครับ ที่สนับสนุน
ค่าค่าเข็มขัดมีไหม
มีมี
ใช่ครับ
เอ้ยนี่ค่าคำขัดฟังก่อนนะนี่
ห้าหมื่น
เฮ้ย ฟังนะ เนี่ยเดี๋ยวเออห้าหมื่นแต่ก็มีค่าดำเนินการหนึ่งหมื่นเหลือสี่หมื่น
อ่าค่าหมื่นหนึ่งอ่า
เหลือสี่หมื่น
เดี๋ยวเขาจะโอนเข้าบัญชีน้ำมนต์
เดี๋ยววันจันทร์จะโอนให้เข้าบัญชีน้ำมนต์
อ่า
อ่า
เหลือสี่หมื่นนะไม่ได้ห้าหมื่นนะเป็นเป็นพยานด้วยนะเรื่องเรื่องทอง
ไป อ่ามันมีมันมี มันมีค่าค่ากรรมการอะไรพวกนี้อ่ะค่า
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยววันน้ำมนต์ทำไมเหลือสี่หมื่นน้ำมนต์ตายเลยเสียชื่อ
ก็ต้นๆก็กดดันครับ เพราะว่าน้องเขาก็ฝีมือครับ มีแข้งซ้ายมีศอกครับ
เอาแล้วนี่คือ
ก็ ยกเขาเวลาเขาโดนเราแล้วเขากระเด็นครับ มั่นใจครับเขาเราเราโดนเขาเราเราทนได้ครับ
เราโดนเราทนได้
เราเขาโดนใหญ่เราใหญ่ด้วยเขา
มีครอบครัวยัง
อะไรนะครับ
มีครอบครัวยังครอบครัวครอบครัว
มีครอบครัวหรือยัง
อ่าโสดครับยังไม่มีแฟนครับยัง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 
โสดอยู่อ้าวฝากขอบคุณใครบ้างเนี่ยอ่ะ
ก็ฝากขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุก ๆ ท่านนะครับ
พี่
เอ่อลูกพี่แล้วก็เจตีกับป๋าโจน้ำมนต์ครับ
สตอเล่
ที่สจเล่ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จธงน้อยมาตลอดครับ
อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ แขนมากพี่ทั้งนั้นเลย